กินอะไรก็ได้ แต่ข้าวต้องอร่อย สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะ พามารู้จักข้าวสารตรากล้วยหอม ของดีนครปฐมจ้า ข้าวสารตรากล้วยหอมนะฮะต้องบอกว่ามีเยอะมากมายเลย เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณนุ้ย แนะนำนะว่ามีอะไรบ้างนะ
ค่ะสำหรับสินค้ารายการแรกนะคะ จะเป็นข้าวเหลืองอ่อนนะคะ ข้าวตัวนี้นะคะ จะตอบโจทย์กับลูกค้าทุกๆครัวเรือนทุกร้านข้าวแกงเลยค่ะ ลักษณะของข้าวก็คือเม็ดสวยนิ่มที่สำคัญหุงขึ้นหม้อทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงก็ยังไม่แข็งนะคะสำหรับลูกค้าหลายคนที่ถามมานะคะ ถุง2ถุงนี้ใช่ข้าวตัวเดียวกันไหมใช่ค่ะ เราต่างกันที่แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจแรกเป็นแพ็กเกจดั้งเดิมเลยค่ะแล้วแพ็กเกจที่2เป็นปรับปรุงโฉมใหม่ค่ะเป็นข้าวหอมสุรินทร์นะคะ ข้าวตัวนี้นะคะเป็นข้าวเม็ดสวยเหมือนกันค่ะ นิ่มหุงขึ้นหม้อที่สำคัญนะคะ โต๊ะจีนหรือร้านอาหารนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ข้าวหอมมะลิเก่ากลางปี 100% นะคะ ข้าวตัวนี้นะคะ ลักษณะของเขาคือนิ่มหุงขึ้นหม้อ เปิดฝาหม้อนี่หอมหอมค่ะ ข้าวหอมมะลิเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นข้าวหอมเกรดส่งออกที่โรงสีตั้งใจทำเพื่อ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ได้ทดลองทาน ข้าวตัวนี้ลักษณะพิเศษคือข้าวเม็ดสวย หอม นิ่มค่ะ ของทางโรงสีนะคะ มีขนาดบรรจุ 45 กิโล 15 กิโล 5 กิโลนะคะ แล้วก็ขนาด 1 กิโลนะคะสำหรับสินค้าข้าวหอมมะลิพรีเมียม ที่ทางโรงสีนะคะ ได้จัดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้กับชาวนักศึกษา ชาวคอนโด ชาวหอนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องยกของหนักขึ้นหอนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่สนใจข้าวเหนียวนะคะ ไว้ใช้ทำขนมหรือ เปิดร้านส้มตำนะคะ ต้องแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูคัดพิเศษค่ะ ของโรงสีเรานะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นข้าวเหนียวใหม่ เม็ดสวย นิ่ม แช่เพียงครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็จะได้ความนุ่มความหอมของตัวข้าวเหนียวค่ะ 45 กิโลนะคะ ขนาด 15 กิโล ขนาด 5 กิโล และที่จุดเด่นของเรานะคะ มีขนาด 1 กิโลนะคะ ไว้ตอบโจทย์ลูกค้าที่เข้ามาผ่านมาหน้าโรงสีแล้วบอกว่ามีขนาดทดลองให้ลองไหมคะ ลองไปหุงก่อนติดใจแล้วมายกกระสอบใหญ่ได้เลยค่ะสำหรับตัวสุดท้ายของทางโรงสีนะคะ จะเป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะของคนรักสุขภาพนะคะ ข้าวไรเบอรี่ ตัวนี้ลักษณะพิเศษพิเศษพิเศษเลยค่ะ เป็นข้าวเม็ดสวย ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ สามารถหุงปนกับข้าวหอมมะลิก็ได้ หรือไม่ต้องหุงก็ได้เพียงหุงก็นิ่มหุงขึ้นหม้อค่ะ
ว้าว ฟังแล้วภูมิใจมากๆครับ ข้าวสารตากล้วยหอมเขาเจ๋งจริง แล้ววันนี้พี่ปุ้นไม่ได้พาเที่ยว แต่พามาดูของจริงกันถึงโรงสีเลยครับ เขาได้รางวัลชนะเลิศโอท็อป5ดาว ข้าวคุณภาพดีเด่นของจังหวัดนครปฐมด้วยนะ
ขอฝากข้าวสารตากล้วยหอมไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะคะ ของทุกๆครอบครัวนะคะ ซึ่งทางโรงสีนะคะ ได้ตั้งใจผลิตข้าวสารดีมีคุณภาพตั้งแต่รุ่นอากงจนถึงรุ่นหลานสืบต่อกันมานะคะ ในทุกๆมื้อทุกๆคำของครอบครัวนะคะนุ้ยก็ขอฝากให้นึกถึงข้าวสารตากล้วยหอมค่ะ
นะครับก็นะทุกวันนะอย่าลืมนึกถึงข้าวสารต้องนึกถึงข้าวสารตากล้วยหอมเย้
กล้วยหอมค่ะ
พิกัดอยู่ไม่ไกล อยู่ถนนมาลาแมนกม9จะเห็นป้ายกิจนาไรซ์เทรดดิ้งและป้ายข้าวสารตรากล้วยหอมชัดเจนเลยครับ